ไม่ลืมตัว แม้มีชื่อเสียงโด่งดัง ข้าวทิพย์ ธิดาดิน พักงานกลับบ้านเกิดช่วยพ่อแม่ทำนา ดังแค่ไหนไม่เคยลืมตัว นักร้องลูกทุ่งสาวข้าวทิพย์ ธิดาดิน ช่วยพ่อแม่ทำนาที่บ้านเกิด ไม่เคยลืมตัว เป็นอีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งที่น่าชื่นชมเป็นอย่างมาก อย่างข้าวทิพย์ ธิดาดิน ที่มีทั้งความสวยและความดี บอกได้เลยว่าแม้เธอน่าจะโด่งดังแค่ไหน แต่เธอนั้นก็ไม่เคยลืมตัวเองเลยแม้แต่น้อย โดยเธอนั้นเป็นหมอรำจากภาคอีสาน เพลงสาวหมอลำสำน้อย ซึ่งเรียกว่าเธอเป็นนักร้องที่ขึ้นชื่อว่าเป็นลูกกตัญญูและก็ว่าได้ โดยเธอนั้นได้มีการสร้างบ้านให้แม่หนึ่งหลัง จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง พอบ้านหลังเก่านั้นเก่าจนหลังคารั่ว ต้องหาถังมารองน้ำฝน เลยต้องการอยากสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับพ่อกับแม่ เพื่อให้พ่อกับแม่น่ะได้อยู่สบาย อีกทั้งยามว่างนั้นเธอยังมาช่วยพ่อแม่ทำไร่ทำนาของตัวเองด้วยซึ่งเรียกว่าเธอนั้นถ้าจะไม่ห่วงตัวเองเลยก็ว่าได้ ไม่กลัวผิวเสีย ทั้งๆที่ตัวเองนั้นเป็นนักร้อง ซึ่งเธอนั้นจะชอบไปช่วยพ่อแม่ลงมาปลูกข้าวในพื้นที่หน้าประมาณ 50 ไร่ หลังจากที่มีเวลาว่างจากการทำงาน เดือนมีการปลูกทั้งข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวนึ่ง ข้าวเจ้าจะขายได้ราคาดีกว่า แต่ก็จะมีการแบ่งเก็บไว้เก็บกินให้กับตัวเองสักเล็กน้อยนอกจากนี้ยังมีการบอกอีกว่า ตัวเองนั้นยังไม่ใช่นักร้องชื่อดัง จะแค่เป็นที่รู้จักและไม่เคยกลัวผิวเสีย เพราะตัวเธอนั้นเป็นลูกชาวนามาตั้งแต่เด็ก อยู่กับน้ามาตั้งแต่เด็ก เห็นพ่อแม่ลำบาก และต้องการที่จะช่วยพ่อแม่อยู่เสมอ อยากแบ่งเบาภาระให้กับพ่อแม่ และสิ่งที่เธอทำนั้นคือความสุขทางใจมากกว่าซึ่งในตอนเด็กๆเธอนั้น หลังจากที่กลับมาจากโรงเรียน ก็จะมาช่วยแม่หลกก้าแข่งกับพี่สาว แม่จ้างมัดละ 50 สตางค์ ก่อนค่ำก็ได้คนละ 20 มัด ก็จะได้ค่าขนมไปโรงเรียน นึกย้อนไปทีไรก็สุขใจทุกครั้ง ในสำหรับผลงานเพลงของเธอในตอนนี้นั้นก็คือเพลง cover คำว่าฮักกันมันเยถิ่มใส ของแท้ที่กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเรียกว่าเรียกยอดวิวทะลุ 10 ล้านวิวแล้วก็ว่าได้ เรียกได้ว่าเธอคนนี้เคยเป็นสาวลูกทุ่งที่น่าจับตามองอีกหนึ่งคน โดยเธอนั้นจะได้ขึ้นแท่นเป็นนักแสดงนำในละครรีเมคเรื่องนายฮ้อยทมิฬกับบทบัวเขียว ประกบไผ่พงศธร ออกอากาศทางช่อง 7 เร็วๆนี้ ติดตามชมกันได้กว่าจะมาถึงจุดนี้ในวงการบันเทิง ต้องใช้ความอดทน ขยันขันแข็ง ความพยายามถึง 12 ปี คุณพ่อคุณแม่มีอาชีพหลักทำนา อาชีพเสริมคือหมอลำ ตั้งแต่จำความได้เห็นคุณพ่อร้องหมอลำเลี้ยงเรา มันเป็นความทรงจำที่มีความสุขมากๆ มันเลยทำให้เราอยากฝึกร้องหมอลำตั้งแต่เด็กๆ จะร้องหมอลำตามทุ่งนา เราก็ครูพักลักจำจากคุณพ่อและจากทีวี หลังจากนั้นก็มีโอกาสไปร้องเพลงตามวงดนตรีต่างๆ ได้ร้องเพลงและได้เป็นแดนเซอร์ เพลงที่ออกเพลงแรก สาวม.ปลายยังอายฮัก ตอนนั้นยังไม่ได้เซ็นแกรมมี่ ออกรวมกับน้องใหม่ไต่ดาว โครงการหนึ่งรวมดาวที่ราบสูง เป็นนักร้องภาคอีสาน ตอนนั้นมีนักร้อง5คน ตอนนั้นเป็นบททดสอบของแกรมมี่ ว่าจะให้ผ่านไหม จะได้เป็นนักร้องต่อหรือเปล่า ตอนนั้นแค่ได้ออกเพลงกับแกรมมี่โกลด์ เรารู้สึกมันเกินฝันมากๆ ที่เด็กบ้านนอกจะได้มาออกอัลบั้ม ได้ทำเพลงร่วมกับนักร้อง ดีใจมากได้มาเซ็นกับแกรมมี่ คุณพ่อภูมิใจขนาดไหน คุณพ่อคุณแม่ภูมิใจมากๆ คือเห็นเราเป็นตัวแทนของโรงเรียน ไปประกวดตามที่ต่างๆ ได้ทำงานหาเงิน มาช่วยเหลือครอบครัว